สวัสดีครับสินค้าเติมสต็อกโอ้โหมาแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับอลังการอย่างละหนึ่งกระบอกนะครับสไตล์ของร้านเราบีกันพะเยาอันนั้นเป็นระบบ แก๊ส CO2 หมดนะฮะแก๊สหลอดนะฮะนี่เฉพาะตัวปืนสวยงามมากนี่เป็น M45 นะครับเนี่ยคอม นี่ครับอมโบประมาณคล้ายๆ1911เนาะแต่นี่เป็นเหล็กทั้งกระบอกนี่หนักนะฮะโลหะ นะครับงานดีนะครับผมสุดยอด นะครับอลังการงานสร้างเลยผมว่า นี่สวยงามมากนะฮะเนี่ย นะครับไม่มีพิมพ์โลโก้นะครับผมสไตล์เขาก็แล้วแต่เราไปทำสกรีนเองโอ้โห มันของใหม่ <laughs> มันจะแน่นนี่ก็ใส่แค่ชูก็หมุนๆ นะครับผมก็จะมีประแจ ให้ประมาณนี้นะครับผมหกเหลี่ยมนะฮะโอเคนะครับผมนี่น่าสนใจนะฮะเป็นสไตล์คล้าย1911นะฮะประมาณนี้ นะครับมันจะเป็นที่ล็อกอันเดียวคือ191โอเคต่อไป M40 นะครับอันนี้สุดคล้ายๆ Smith & Wesson นะฮะ สวยงามกันฮะสนใจทักมานะครับราคาเท่ากันหมดนะฮะเนี่ย 2,900 บาทโอ้โหสุดยอดนี่ฮะ เดี๋ยวก็กดมาเลยนี่ magazine มันจะอ้วนหน่อยหมุนเข้ามานะครับผมสวยงามมากฮะ งานดีนะครับผมโอ้โหสวยแต่เขาจะไม่มี marking ให้นะครับผมเป็นสไตล์ไม่มี marking ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเนาะไม่สนใจหรอก marking นะฮะเราแต่มันสวยก็โอเคเป็น KWC นะครับปั๊มกลาง นี่ก็เป็น SP 2022นี่ก็สวยฮะครับ สวยหมดนะครับอย่างนี้ก็เข้ามา3รุ่นเองครับ แล้วก็เอามาเติมสต็อกก่อนเนาะแต่ว่ากันค่าตอบรับเยอะก็สั่งมาเยอะได้ฮะนี่ก็กดมานี่ฮะโหแม็กจะคล้ายๆกันไม่เลย ครับผมนี่ฮะ สวยงามมากไม่มี marking มี made in ไต้หวันเองนะฮะประมาณนี้หมายเลข number สวยงามมากนะฮะโอ้สุดท้ายเก็บไว้นะครับ ครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับผม โอเคนะครับก็เราพร้อมจัดส่งนะครับ2,900เองนะครับผม <laughs> ก็ยังไงก็สนใจทักมาแล้วกันนะเดี๋ยวขอจับก่อน สนใจทัก สินค้ามาใหม่ล่าสุดเติมสต็อก เป็นระบบแก๊ส CO2 นะฮะก็มาอยู่3รุ่นโอเคสนใจสอบถามมาที่ร้านบีกันทาง ID Line ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ